สวัสดีครับ ผมจะมาพูดถึงเรื่องการเชื้อเชิญ Invitations ยกตัวอย่าง สี่ ประโยค หนึ่ง I should like to invite to you have lunch at my home next week. ผมอยากจะเชิญคุณไปรับประทานอาหารกลางวันที่บ้านผมสัปดาห์หน้า สอง Won't you come in and have a cup of tea? คุณจะไม่เข้ามาทานชาสักหน่อยด้วยกันหรือครับ สาม Can you have dinner with me today evening? คุณจะทานอาหารเย็นกับผมวันนี้เย็นได้ไหมครับ สี่ I should like to have you come to my birthday party this evening. ผมอยากเชิญคุณมาร่วมงานเลี้ยงวันเกิดของผมเย็นนี้